สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube เลยครับ เป็นไงรถเป็นไรมาดูรถไถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ไหนมานี่ดิเป็นไร โอ้งานเข้าอีกแล้ว มาขนฟาง ไปชนอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ชน
ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่ได้ป่วย
ฮะ
ครับ
มันเป็นมันเป็นอะไรยังไงอะมัน
ผมเลี้ยวมาเลี้ยวมามาตรงนี้ปุ๊บมันก็ ตักหักไปเลย
ไหน
ก็เกิดนายมีนะเก็บ
นี่มาตรงนี้ ผมว่าจะเลี้ยวหักโค้งไปทางนู้น
อะไรหักไปดูดิอะไรหักอะไรหัก โอ้ยดุมหักนะเนี่ย ในในกายไอ้ไอ้เอานิดออกที่มันหลุดน็อตหลุดน็อตขาดหรือเปล่า ฮะ
ไม่รู้
โอ้ยหักเลยดิ อืม โอ้มันหัก เหล็กหักเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลิกล้อเลย
มาร์คมาร์คมาร์ค
โอ้โห
ฮะ
ตัวแรงนี่ตัวแรงนี่เออตุ่ม
มันทำแรงกระแทกแรงหรือเปล่า
ไม่ครับผมขับมาอยู่ดีๆปุ๊บมันก็พลึบไปเลย
ดุมมันนะดุมหัก อืมเอาต้องถอดออกแล้วเชื่อมใหม่ หรือว่าไปซื้อดุมมาใส่ ซื้ออะไรดุมมันอะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ
ตรงนู้นครับ
ฮะ กระแทกคันนาเหรอ ฮะ
เอาไปดันนู้นดันกระดานตรงนู้น
แค่ดันเฉย
ครับ
ไอ้มัน มันหักไปเลยหักดุมมันอะหักไอ้ตัวตัวตัวเพลาอะหักตัวเพลา เพลาดุมล้อ นี่ก็เฟเลยกลายเป็นไอ้ด้วนไปเลยฮะ
ไปทางนู้นกลัวมันเลื่อนครับ
เป็นไรเป็นไรก็ซ่อม ซื้ออะไร ขาดเลย ฝีมือใครชินจังอีกหรือเปล่า
นี่ครับ มาร์คซี่
ผมนี่
คนขับ
ไอ้จัง เอ้า จะทำอะไรรถล้อหลุด
มันขับยังไงโบนี่เป็นอะไรยังไง
เป็นยังไงบอกดิ
ฮะ
น้ำพี่จังแค่เดลบ
หนูหนูหนูนั่งตลบอยู่บนคลังนี่เลย
ขับเร็วหรือเปล่า
ขับเร็วใช่ไหม
ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอก
ค่อยเร็วใส่เกียร์สามวิ่งตามหน้า
เกียร์สอง
ไอ้เครื่องด่าสาม
เออ
อ๋อ
มันยังไงกันแน่นี่ใครรับผิดชอบอันนี้ใครรับผิดชอบ
สรุป ถูกใส่เกียร์ไหนกันแน่เนี่ย
ตกลงยังไง
วิ่งเร็วเกินมั้งมันมันมันมาโดนไอ้เนี่ยก้อนดินเนี่ยไอ้ก้อนมันมันก็เลยกระโดด
ยังไม่ทันยกผ่าน
ฮะ
ฮะ
ยังไม่ได้ยกผ่านเลย มาปุ๊บก็แทงเลยตุ้ม พวกนายก็นึกว่าจะจม
ตุ้ง
เต็มมองอยู่ข้างหลังนั่นแหละ ก็จังเนาะ
ขับเอาขับเอาสนุกอะมันไม่ได้ถ้าขับ
พอลงมาปุ๊บ เห็นแต่ล้อตั้ง เห็นแต่ล้อตั้ง
มันเป็นล้อไม่ใช่ล้อไอ้ไม่ใช่ล้อรถไถแล้วมันมันกระแทกแรงอ่ะน้ำหนักรถไถมันเยอะ
ต้องไปเอา โทรศัพท์ เจอยู่ตรงหน้าเลย ถ่ายส่งให้ป้า ให้ไป
เออซ่อมไปแล้ว วันนี้มีแต่ซ่อมวันนี้หาซื้ออะไรก็ไม่มี
พากันแบกไปแบกให้หมดไอ้ตรงนั้นแหละค่อยพักเอาให้เสร็จเลย
นี่เลย
อ่า
อันนี้ดุมทั้งดุมเลยนะดุมทั้ง
ตรงนี้ใส่ได้นะไอ้ที่
ดุมล้อหน้าทั้งยวงเลยต้องเปลี่ยนดุม
ตรงที่ใส่ตรงนี้ใส่ได้นะ
ต้องเปลี่ยนชุดดุมใหม่เนี่ย
ล้างช่วยกันนะจัง
อืม นี่นะครับพี่น้อง เอามาขนฟางสงสัยจะ ขับเร็ว ขับด้วยความเร็ว สันนิษฐานว่า เด็กๆขับรถไถด้วยความเร็วแล้วก็มาทำการบิด ทำการบิดบิดด้วยความเร็วทีนี้แรงบิดน้ำหนักของแรงบิดมันก็เยอะ พอแรงบิดเยอะทีนี้มันก็ ล้อไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ใช้ได้แค่ล้อหลัง ทีนี้แรงบิดของการ ของการหักล้อบิดเนี่ย มันก็เลยส่งผลให้เพลาหัก จะบิดมาทางทางเอ่อทางขวา ใช่ไหมจัง วิ่งวิ่งวิ่งมาเร็วแล้วก็รีบบิดใช่ไหม ฮะ
มา
ขับเร็วแล้วรีบบิดใช่ไหม
บิดมันบิดแรงมั้ง
เออ เกิดจากความสนุกของความเป็นเด็ก
หนูนั่งอยู่อย่างนี้
บิดรถแรงบิด พอรู้เลยว่ารู้เลยว่าไม่ได้ไม่ได้ขับมาปกติ ขับมาอย่างแรงแล้วบิดล้อปุ๊บพอบิดล้อล้อพวกนี้มันขับเคลื่อนแค่สองล้อบิด จะเหลือไหมหัก
เอ็งใส่หมวกเอาเสื้อคลุมหัวแล้วแบกมันเข้าอย่างนั้นน่ะจัง
ใช้เทรลเลอร์มาขนฟางครับ
ลืมมาเสื้อคลุมหมดปะ
นี่นี่มานี่นะเอาเตรียม
ขับเร็วใช่ไหมตอนแรกขับเร็วไหม
ตอนแรกพี่มาขับเร็วอยู่
ไอไอตอนที่ ขับเร็วใช่ไหม
เร็ว
ขับเร็วมาบิดมาบิดล้อตรงเนินเนี่ยตรงเนินก้อนดินตรงนี้แหละ แรงบิดของล้อบิดเลี้ยวเนี่ยบิดจน พอดีมาขนฟางครับ ขนฟางใส่เทรลเลอร์เล็กมา มีแต่ความเสียหายนะครับ เด็กน้อย รักสนุกก็ ทำไงได้ครับต้องซ่อม บิด บิดล้อตะกุยไม่ได้ เกิดนานยังนี่หักนานยัง
เมื่อกี้อะ
เมื่อกี้เหรอ
ครับ
บิดมาแล้วเองเองนั่งตรงไหน
นั่งกำลังนี่แหละ
แล้วเป็นไงหัวทิ่มเลย
เต็ดมอง มาทิ่ม
อ่าแล้วไง ก็ต้องรอ เอารถ ขุดมาย้ายนะครับย้ายออกหรือว่าจะเปลี่ยนตรงนี้เลย ได้แต่ถอนหายใจ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ก็เป็นล้อ ตามนี้เลยครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องนะที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ รถเสียไปแล้วก็ต้องซ่อมนะครับโทษใครก็ไม่ได้ โทษไปแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับก็ต้องซ่อม ก็บิดนะครับเกิดจากแรงบิด วิ่งสนุกสนานขับเร็วๆแล้วก็บิดบิดจะเลี้ยวสนีล้อเนี่ย ไปไม่ได้ก็เลยต้อง รอซ่อม รถเก่าแล้วรถเก่าแล้วจะใช้งานก็ ผสม พอใช้งานได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ ที่เข้ามาดูนะฮะขอบคุณมากครับ